กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผม วันนี้คุณกำลังรับชมรายการ No Friends Lone Wolf PMD นะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะทำคลิปประกาศจากช่องนะครับผม ตอนนี้นะครับผมมีโอกาสทำ YouTube จนถึงสิ้นปี 69 หรือก็คือผมมีเวลาทำช่องแค่ 1 ปี ก่อนที่ คอมของผมหรือว่า ระยะเวลาการใช้ชีวิตผมก็ จะ มีไม่มากเท่าช่วงนี้ ผมก็ได้สูญเสียโปรแกรมตัดต่อไปแล้วอันหนึ่ง ซึ่งเป็นโปรแกรมเถื่อน อันนี้พูดจากใจเลยว่าผมวางแผนว่าจะหารายได้จาก YouTube ให้ได้เพื่อ เอาโปรแกรมตัดต่อแท้พยายามซื้อให้ได้เพราะราคามันเกือบหมื่นได้ แต่ก็ทำไม่สำเร็จก็เลยต้องสูญเสียโปรแกรมตัดต่อไป แล้วทีนี้ ผมก็ เหลือเวลาทำช่องแค่1ปี เนื่องจากว่า ชีวิตของผมนั้น มีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องการหารายได้ ซึ่งผมก็ชอบการทำ YouTube แล้วก็ได้วางแผนว่าจะทำช่องให้ดีที่สุด แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกอีกรอบหนึ่ง ช่องผมเคยโดนปิดมา2รอบ รอบแรกเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว แต่ก็ต้องปิดเรื่องปัญหาติดแดง ส่วนรอบ2ก็เปิดได้เมื่อ4ปีก่อน ก็ต้องโดนปิดอีกรอบหนึ่ง จำใจต้องปิด แล้วพอทีนี้รอบที่3เราวางแผนอย่างดีว่าจะทำให้ดีกว่าก่อนหน้านี้ เรามีคลิปเก่าๆที่ เคยถ่ายเอาไว้ แล้วก็อยากเก็บเป็นความทรงจำใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเราสูญเสียคลิป ที่เคยเล่นกับครอบครัวแล้วก็พ้องเพื่อน ช่องเก่าๆไปหมดแล้ว เลยไม่อยากเสียอีกรอบหนึ่ง ก็เลยต้องทยอยตัดคลิปความทรงจำ แต่ทีนี้ พอเราคอมพลีท เรื่องคลิปความทรงจำได้ ก็โดนเรื่องตลกอีกรอบหนึ่งก็คือโปรแกรมที่เราแคกมาเนี่ย โดนจับได้ ทีนี้ผมก็ต้องมาใช้ CapCut เป็นโปรแกรมที่ถูกลิขสิทธิ์ไว้ก่อน เราผิดที่หาเงินมาซื้อไม่ทัน ก็เลยจำใจต้องใช้ CapCut ซึ่ง CapCut ก็ ตัดต่อได้น้อยแล้วก็มีลายเส้นอยู่ ซึ่งก็ทำให้ผู้ชมต้องหายไปมากกว่าเดิมแน่นอน น่าจะรำคาญ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนคอนเทนต์ช่อง ให้ได้ก่อนสิ้นปี 69 ให้สามารถสร้างรายได้ได้ แล้วก็ จะได้ต่อยอดช่องได้อีก หรือไม่ก็ จบการทำคลิป YouTube ที่เคยทำมา 10 ปีแล้ว ก็ขอ ต้อง จะอยู่ต่อหรือจะไปก็ขึ้นอยู่กับ ว่าเราทำเต็มที่แล้วหรือยัง ผมจะไม่โทษโชคเหมือนช่องเก่าๆแล้ว2รอบที่เคยเปิดมาแล้วก็ต้องปิดไป อันนั้นคือเกิดจาก เพลงและเนื้อหาคลิปที่เราไม่ทราบกับกฎใหม่ที่เพิ่งมาโดนไปเลย แต่รอบนี้ก็จะตั้งใจให้ดีที่สุด แล้วธันวานี้ผมพยายามจะเก็บตังค์ให้ได้เพื่อซื้อ โปรแกรมตัดต่อ 10,000 ภายใน3เดือนแล้วผมจะมีเวลาทำคลิปอีกปีหนึ่งก็คือ1ปี3เดือน ในการทำ YouTube มันอาจจะเป็นคลิป ที่มาฟังผมบ่น สักเล็กน้อยแต่ว่า เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าช่องนี้จะไปต่อได้หรือไม่ว่าจะมีคนดูหรือไม่ นะ จากสภาพตอนนี้ก็คือย่ำแย่ เงินเดือน น้อย คอนเทนต์ลงทุนหุ้น ก็พยายามจะไม่เอาเงินก้อนนั้นมาใช้เพื่อที่จะเป็นธุรกิจในอนาคต เวลาที่อยู่กับครอบครัวก็น้อยลง สิ่งที่ชอบก็น้อยลง ผมก็จะพยายามทำให้ดีสุดนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบคลิปนะ ผมก็จะลุยต่อไป ผมแข่งกับเวลาแล้วตอนนี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมจะตั้งใจทำคลิปให้ดีที่สุด ตรงนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเล่าเรื่องไปก่อนส่วนเรื่องเกมผมคงต้อง พอก่อน ในช่วงนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ